สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สี่สี่สองครับสี่ร้อยสี่สิบสองครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ ครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับ เริ่มองค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ เป็นสมเด็จหลวงปู่เทียนนะครับนะครับ หลังรูปเหมือนนะครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ ฝังตะกรุดนะครับ เป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดปทุมธานีนะครับ สมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับนี่ครับ หาเก่าๆนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ แตกลายงาเลยนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนนะครับ หมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จ วัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆังรุ่นร้อยปีนะครับ สมเด็จวัดระฆังรุ่นร้อยปีนะครับ ในมวลสารครับในเนื้อนะครับมีมวลสารเก่านะครับ หมายเลขสามครับเป็น พระผงสุพรรณนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับ พระผงสุพรรณนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่ออินนะครับ หลวงพ่ออินหลังจานนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่ออินเทวดานะครับสมุทรปราการนะครับหลวงพ่ออินนะครับ หลังจานนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวนนะครับ รูปถ่ายหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเป็นรูปถ่ายนะครับอันนี้ครับ หมายเลขหกครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่ออ่อยวัดหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ยาขัดแดงๆอยู่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่ออ่อยวัดหนองบัวนะครับนครสวรรค์นะครับ เนื้อเก่งครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ ปิดตาเนื้อผงนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ ปิดตาเนื้อผงนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระ ปางเปิดโลกนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เก่านะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับปางเปิดโลกเก่านะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นวัวธนูนะครับ วัวธนูเก่านะครับหลวงพ่อแช่มนะครับวัดดอนยายหอมนะครับนี่ครับสภาพ สภาพเก่าเลยนะครับ วัวธนูหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นพระกุนะครับเนี่ย นี่เป็นทางเหนือนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระกรุนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าเปิดหน้าหลังนะครับ เลี่ยมเก่าเริ่มเลี่ยมใช้มานะครับเลี่ยมยังเก่าเลยนะครับ เปิดเปิดหน้าเปิดหลังครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขสิบสามเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ คมๆชัดๆเลยนะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดสภาพใช้นะครับนะครับ ใช้นะครับสภาพใช้นะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น ครับพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี้นกนะครับ ผงอุดยังมีด้านในนะครับ หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้นกนะครับ สิบหกนะครับเป็นพระสังกัจจายเก่านะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหล่อโบราณนะครับ สังกัจจายเก่านะครับดูด้านล่างแต่งตะไบนะครับ พระสังกัจจายเก่านะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็น เหรียญ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ หูเชื่อมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยหูเชื่อมนะครับ สภาพยังสวยนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับ รุ่นพิเศษนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อปู่เมฆวัดลำกระดานรุ่นพิเศษนะครับ ปีสองเก้านะครับ หลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับปีสองเก้านะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวง ตามหาบัวนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับเป็นรูปหล่อหลวงตามหาบัวนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ ตามหาบัวนะครับ ด้านล่างมีตอกโค้ดและอุดกิ่งนะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปี ห้าสองนะครับ เป็นเหรียญปีห้าสองนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับถักลายธงชาตินะครับ เป็นเบี้ยแก้ถัก ลายธงชาติครับเนี่ย เขย่าจะมี เสียงอยู่นะครับใคร ประหลอดวิ่งนะครับ ด้านในมี เป็นประหลอดนะครับวิ่งคล้ายน้ำนะครับ หมายเลขยี่สิบสองครับเป็นพระครูนนท์ วัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับเหรียญพระครูนนท์นะครับวัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเป็นปิดตานะครับปิดตา เนื้อผงสีดำนะครับ เนื้อผงสีดำนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ เก่าแห้งๆเลยนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ มีพรุนๆนะครับนะครับ ยี่ห้าครับเป็น หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ศุขนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหล่อเป็นรูปหลวงปู่ศุขนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ยี่หกนะครับเป็น พระเนื้อผงนะครับทรงผนวดนะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับ เป็นพระเนื้อผงทรงผนวดรอเก้านะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับ สีแดงๆนะครับ สีออกแดงๆนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ ปีสามศูนย์นะครับ อุดกิ่งนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ ปีสามศูนย์นะครับอุดกิ่งนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระกุนะครับเนี่ย เป็นพระกุ เนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็ลงรักปิดทองนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับมีหมายเลขเลยนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ เป็นหน้ากากทองแดงนะครับ ปีห้าแปดนะครับโชคดีมั่งมีสีสุขนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ มีหมายเลขนะครับ มีโค้ดนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับเป็นปกโพหลวงพ่อกลวยนะครับ ผงน้ำมันนะครับนี่ครับ คมชัดเลยนะครับ หลังเป็นพระแม่ธรณีนะครับ เป็นผงน้ำมันนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับคนค้นพระนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ